สวัสดีครับ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานครับ มาวันนี้นะหนาวขนาดครับ มาปะกับปี้หนานเกิ้มครับ หนาวไปหนาวเหงาครับ แตะแล้วครับ 6 องศาครับ ถ้ายังบ่มีแดดเตื้อ คืนนี้ต้องมีตี้ 5 องศาแน่ๆ เลยครับ โอ้ย หนาวแต๊ๆ ครับ ปะกับปี้หนานเกิ้มครับ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักครับ วันนี้จัดพ็อปจัดเต็มเลยครับ กิ๋นฮ้อนๆ เมนูแบบต้องเพิ่มอุณหภูมิให้กับร่างกายครับ หนาวโคตรๆ ครับ แดดบ่มีวันค่ำนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ 12-13 องศาเองนะครับ ตี้เจียงฮายนะครับ ก็เสียดาย เสียดายเนาะเปื้อนๆ เนาะ ช่วงนี้ค่ำโควิดแหมก็เปื้อนๆ ตี้อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างภาคนะครับ ก็เลยบ่ได้มาสัมผัสความหนาวตี้ภาคเหนือนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดเจียงฮายหนาวที่สุดนะครับ ฝนมีฝนอ่อยน้อยๆ เลยนะครับ วันนี้นะ โอ้ย สุดยอดครับ กับบรรยากาศของความหนาว แล้วก็ลม ลม ลมแต๊ลมว่านะครับ โอ้ย ปิวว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 ิวนะครับ ถ้าใผอยู่นอกอาคารนี่ อุ้ย สั่นดอยๆ นะครับ แต่ถ้าอยู่ในอาคารนี่ยังว่าอุ่นๆ จุนๆ พ่องนะ อุ่น มีบรรยากาศของหลายๆ คน เห็นหลายๆ คนโพสต์รูปนะครับ จะพ่องก็กิ๋นข้าวตุ้มผ้าเหียนะครับ จะพ่องก็อยู่ตังนอกทำงานก็เอาผ้าห่มไปตวยนะครับ บางคนนี่ครูบาอาจ๋ารย์สอนหนังสือวนอยู่ในผ้าห่มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เฮาต้องสอนแบบออนไลน์นะครับ สอนผ่านระบบนะครับ บ่ต้องเจอกั๋นเนาะ ป้องกั๋นโควิด โอ้ ครูบางคนนี่ตุ้มผ้าจะใดก็มีครับ สอนหนังสือ ก็แปลกไปอย่างก็ดีไปอย่างนะครับ นะครับ วันนี้ปี้หนานเกิ้มมาจัดนำเสนอเมนูแบบกิ๋นร้อนๆ นะครับ กิ๋นแบบอุ่นๆ เพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายกับเมนูวันนี้ครับ แจ่วฮ้อนเนื้อนะครับ แจ่วฮ้อนเนื้อ โดยวันนี้จัดมีอยู่สองอย่างนะครับ เนื้อตี้นำมามีสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็จะเป๋นเนื้อสันนะครับ อย่างตี้สองก็คือเนื้อเสือร้องไห้นะครับ ปี้หนานเกิ้มเอามาหมักเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็เอามาทำแจ่วฮ้อนครับ ปี้หนานเกิ้มตักแยกนะครับ ตักแยก อันนี้คือเนื้อผักเนาะ ผักก็มีผักบุ้งนะครับ มีโหระพานะครับ แล้วก็จะมีผักกาดนะ แล้วก็ส่วนน้ำซุปก็จะเป๋นประมาณนี้ นี่ครับ น้ำซุปครับ เปื้อนๆ ครับ ข้นๆ เลย นี่ ข้นๆ เลยครับ นี่ น้ำซุปครับ ข้นๆ เลยนะครับ มันก็จะข้นในส่วนผสมของเนื้อนะครับ น้ำเนื้อตี้เฮาหมักลงไปนะครับ แล้วก็ข้นในส่วนของไข่นะครับ เฮาก็ตอกไข่ใส่แหมหน้อยนะครับ สักแก่นสองแก่นนะครับ แล้วก็พอดีไปกาดเปิ้น โอ้ย มันมีหย่อนะครับ หย่อแถมมาหื้อ เออ น้องเอาไปลองจิ้มผ่อ เปื้อจะลำ เฮาก็เอามาลองจิ้มผ่อครับ เป๋นหย่อตี้เปิ้นฟอกขาวมาแล้วนะครับ ปี้หนานเกิ้มบ่ปอใค่มักเต้าใด ชอบหย่อดำๆ นั่นเนาะ ตี้มากิ๋นจุนั่นนะ เหมาะนั่นนะครับ สดของแต๊นะครับ มันก็กรุบๆ เหมือนกั๋นครับ ครับ เอามา <coughs> ลองชิมในส่วนของเนื้อครับ นี่ครับ เนื้อสัน เนื้อสัน หมักอย่างดีเลยนะครับ หมักนุ่ม หมักนุ่มนะครับ มาทำหมูจุ่ม มาทำเนื้อจุ่ม มาทำแจ่วฮ้อน มาทำชาบูนะครับ อร่อยเลยนะครับ นุ่มๆ ครับ รสชาติจะออกหวานๆ เค็มๆ แล้วก็เผ็ดๆ นะครับ เพราะแจ่วฮ้อนมันจะต้องมีรสชาติเผ็ดๆ ซ่าๆ หน่อยนะครับ กลิ่นสมุนไพรนะครับ ปี้หนานเกิ้มก็จะต๋ำจะไคร้ ต๋ำข่านะครับ ต๋ำกระชายนะครับ ใส่ลงไปในก๋านทำน้ำแจ่วฮ้อนตวยนะครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ กิ๋นอร่อย แล้วก็ปรุงเหมือนกับน้ำชาบู น้ำสุกี้ทั่วไปนะครับ รสชาติก็จะได้แบบแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน และแจ่วฮ้อนนี่สำคัญแหมอย่างนึ่ง เอ้ย ลืมไปครับ นี่ครับ แจ่วครับ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ เป๋นแจ่วส้มนะครับ แจ่วส้ม ก็ใส่พริกเหียนะครับ พริกป่น มะนาวนะครับ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลนะครับ น้ำป๋า แล้วก็น้ำอุ่นนิดหน่อยนะครับ เฮากิ๋นคาบเดียวครับ ใส่น้ำอุ่นได้ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ แจ่วขม หรือข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วเหียหน้อยนะครับ ข้าวคั่วนี่แล้วแต่ความชอบนะฮะ ใผชอบแบบแจ่วหนืดๆ ก็ใส่เยอะ ถ้าแจ่วแบบเป๋นน้ำวันนี้ก็ใส่น้อยลงนะครับ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ เค็มๆ เผ็ดๆ นะครับ มากิ๋นกั๋นเลยครับ นี่ครับ เนื้อครับ หมักอย่างดีครับ สวยมาก จิ้มแจ่วลงไป อร่อยนะครับ ผักกาดขาว กิ๋นตี้ครับ เหมาะ นี่ ใบโหระพาครับ ใบโหระพาสดนี่ก็มีนะครับ สดก็มี ผักกาดกวางตุ้งก็มีนะครับ กิ๋นสด กิ๋นสด เอากับ กลิ่นของโหระพาสุดยอดครับ ความหวานของผักกาดขาว โอ้ คือ เนื้อมีความนุ่มครับ หวาน เผ็ดหน่อยๆ เอามาซดน้ำกันครับ น้ำสุดยอด กลมกล่อม ฮ้อนๆ หน่อยๆ ครับ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ รสชาติของสมุนไพรนะครับ นี่คืออะไรในก๋านหมัก 2 ชั่วโมงเลยนะครับ ซอยๆๆๆ แล้วก็หมัก อร่อย เนื้อนุ่มขนาดนะครับ เกือบละลายในปากละเนาะ นี่ครับ ส่วนเสือร้องไห้จะเป๋นประมาณนี้ นี่ครับ เสือร้องไห้ เสือร้องไห้ มันแทรก มันแทรก กิ๋นเปล่าๆ มันจะหวานๆ นะครับ เพราะมันหวานมัน หวานของมันมัน <laughs> อู้ยากหน่อย หวานของมันมัน นี่ใบโหระพาครับ โหระพาสด ดีปลูกหลังบ้าน อร่อยอะ เฮาแยกน้ำกับแยกเนื้อตี้ครับ กิ๋นง่าย บ่ต้องได้ดำน้ำ บ่ต้องได้กวนหาในน้ำนะครับ กิ๋นอี้นี่แยกๆ อี้เหมาะ อยากกิ๋นน้ำก็หีบตวยไป น้ำซุปเด็ดขนาดครับ อร่อย เนื้อเปื่อยก่ำลังดีนะครับ ปอได้กิ๋นได้เคี้ยวนะครับ เปื่อยล้ำก็บ่ดีเนาะ มันหมาบลื่นไปเหียนะครับ บ่เปื่อยก็บ่ดี เคี้ยวบ่ปุ๊ดสักเตื้อนะครับ นี่ก่ำลังพอดี หมักในวันนี้ก็คือหมักปกตินะครับ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไปเหียหน่อย นุ่มขึ้นมาแหมเยอะเลยนะครับ จริงๆ รสชาติของเนื้อก็อร่อยแล้วนะครับ นะครับ ย่อ ย่อ กรุบกรุบ ดูครับท่านผู้ชมครับ เนื้อครับ เด้งๆ เลย ฉ่ำๆ หวานหวานครับ เนื้อหวานหวาน นี่ครับ เนื้อสันครับ นุ่ม นุ่มมากเลย ซดน้ำซุป ซดน้ำซุป กับบรรยากาศวันนี้นะครับ ฝนตกนะครับ เปิ้นบอกมรสุมเข้าประเทศจีนนะครับ แผ่อิทธิพลมาถึงประเทศไทยตอนบนและประเทศไทย ภาคอีสานนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้อุณหภูมิลดนะครับ แบบฮวบฮาบ <laughs> ลุกมานี่หนาวเลยครับ ลุกมานี่เหมือนเจ๊านี่หนาวเลย แต่ว่ายังไปจัดงานแต่งให้ลูกค้า ยังฮ้อนอยู่เลยนะครับ บ่ใส่เสื้อกันหนาวแบบนี้นะครับ ใส่เสื้อปกติ ตกอาบน้ำเมื่อคืนมาหลับ ตื่นเจ๊ามา โอ้ย หนาวขนาดเลยครับคุณผู้ชมครับ อุณหภูมิต่ำสุด 6 องศาครับ วันนี้ปี้หนานเกิ้มเลยจัดเมนูกิ๋นฮ้อนๆ ครับ คือเมนูแจ่วฮ้อนนั่นเอง อร่อย สุดยอด น้ำซุปก็อร่อย เนื้อตี้หมักก็เด็ดนะครับ แล้วน้ำจิ้มแจ่วสะเหมาะนะครับ ตอนแรกจะทำแจ่วขมตวยนะครับ ดีหมด เพี้ยหมด หมดสิทธิ์ เดี๋ยวนี้เนี่ยแจ่วส้มไปก่อน อู้เถิงหย่อนี่ก็ลำนี่นะครับท่านผู้ชม เอามายำนี่กั๋นเนาะ มายำ ยำ ยำหย่อ คนเมืองฮ้องหย่อนะ คนภาคกลางฮ้องผ้าขี้ริ้วนะครับ คนอีสานฮ้องสามสิบกลีบดีกว่า หรือสามพันลืบนะ แล้วแต่เนาะ แต่คนเมืองเขาฮ้องหย่อ ก็บ่ฮู้ความหมายเหมือนกั๋นว่าหย่อมันคือจั่งใดนะครับ ผ้าใบนางแล้วเนาะ หลายจื้อแต๊เครื่องในนี่ น้ำซุป น้ำซุป น้ำซุปเด็ดขนาดนะครับ ข้น กลมกล่อม เผ็ดร้อนสมชื่อแจ่วฮ้อนจริงๆ หน่อยเสื้อ นี่เลยครับ นี่สันครับ เนื้อสัน เนื้อสัน นุ่มๆ เลยครับ นี่เป๋นจิ๊นควายนะครับ คนภาคเหนือนี่โหมกิ๋นจิ๊นควายกั๋นนะครับ บ่เหมือนคนภาคอีสานนะ คนภาคอีสานนี่มักจิ๊นงัว ใบโหระพาสดขนาด หอม กรอบ แจ่วเผ็ด แต่อร่อยครับ เนื้อดีมาก นี่ท่านผู้ชมนะครับ <coughs> ถ้าเนื้อบ่นุ่ม บ่เปื่อย บ่กีบเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม เกือบจะละลายในปากไปละ <laughs> ดีนะเบรกไว้ทัน เขาเรียกหมักเตื้อนึ่ง โอ้ ลืมครับ หมักลืม เปื่อยล้ำไปเหีย โอ้ เหมาะ ตรงส่วนเสือร้องไห้มันเนี่ย จะมีความเหนียวหน่อยๆ นะครับ แต่มันมีความหวานเนาะ หวานหวานครับ กิ๋นเข้าไปเคี้ยวนะ เคี้ยวสักกำนะครับ มันหวาน มันจะหวานไปติ๊กๆ เลยนะครับ ความหวานน่าจะเกิดจากไขมันครับ ไขมันตรงส่วนตี้เป๋นเสือร้องไห้หั้นนะครับ มันหวาน กิ๋นอร่อยอะ เคี้ยวจะใดก็ลำอะ เคี้ยวเมินจะใดก็ยังอร่อยอยู่เลยครับ เสือร้องไห้ครับ อร่อยอะ น้ำจิ้มยิ่งกิ๋นยิ่งเผ็ด แต่อร่อยมาก จะเป๋นปุ๊กเป๋นขวะเลยครับ เหมาะขนาด ดีอะ สวรรค์ของคนรักเนื้อ <coughs> เนื้อแบบไทยๆ ครับ <laughs> ฝรั่งมากิ๋นเนื้อบ้านเฮาก็จะว่าเนาะ โอ้ คนไทยกินไปได้ยังไง เหนียวมากเนาะ ต้องเจอก๋านหมักเนื้อของคนไทยเนาะ โอ้ สุดยอดครับ เหนียวปานใดก็เปื่อยได้ครับ วันนี้เนื้อนี่เกือบโลเลยนะครับ เกือบ 1 โลเลยครับ เสือร้องไห้ได้มาประมาณ 3 ขีดครับ แล้วก็จิ๊นสันได้มาเกิ่งกิโลครับ 8 ขีดวันนี้นะ เสือร้องไห้เปิ้นเอาตี้ดีๆ หื้อเหมือนกั๋นนะครับ เปิ้นก็บ่ใจ้ปาดหื้อไปเลยนะครับ บางเจ้าขายๆ นี่ปาดหื้อไปเลยก็มีนะ นี่เสือแต๊เลยนะครับ มันไขมันแข็งๆ นะครับ ส่วนของเสือครับ ถ้าหมักมามันจะออกสีขาวๆ ที่ ในส่วนของเนื้อสันครับ แดงๆ เนื้อควาย เนื้อควาย แต่วันนี้หมักเนื้อสุดยอดจริงครับ เข้าเนื้อเข้าหนัง อร่อยนุ่ม เปื่อยนิดหน่อย เผ็ดๆ อร่อยๆ ครับ แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน เอาละครับเพื่อนๆ ครับ อร่อยครับ หมดละ <laughs> เปิดร้านแจ่วฮ้อนดีก้า เอ้า อันนั้นเจ้าแม่งกิ๋นเสี้ยงนึ่งอะ โอ้ครับ เอาละครับ หมดเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูวันนี้ครับ แจ่วฮ้อนเนื้อนะครับ สุดยอดครับ เนื้อมีอยู่สองอย่าง อย่างตี้เปื้อนๆ เห็นครับ ก็จะมีส่วนเสือร้องไห้กับเนื้อสันนะครับ หมักนุ่มๆ นะครับ เคี้ยวอร่อยๆ นะครับ กิ๋นหวานๆ อร่อยๆ รสชาติแซ่บๆ นะครับ เอาละครับ ใครตี้เข้ามาดูใน EP นี้แล้วนะครับ เปิงอกเปิงใจ๋ ถูกอกถูกใจ๋ ก็บ่อย่าลืมหื้อกำลังใจ๋กั๋นนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ หื้อช่องเฮือนมงคล Channel นะครับ ในรายการอยู่ดีกินหวานครับ ใน EP แบบนี้ครับ กิ๋นดีกิ๋นลำครับ นะครับ วันนี้ปี้หนานเกิบขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นโดยตลอดครับ อยู่ดีกิ๋นหวานกั๋นกู้คนนะครับ เปื้อนๆ เน้อ ลาไปก่อนครับ เจอกั๋นใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ